ว้าว เปิดภาพเกรทวรินทร มองแจ็คกี้ อุ๊ยสายตานั้นคือรักแหละ เป็นอีกหนึ่งคู่ดาราสาว พระเอกสุดฮอตที่ถูกสนใจเป็นพิเศษว่า จะเป็นคู่จริงหรือเปล่า ระหว่างดาราสาว แจ็คกี้ชาเคอลีนมึง กับพระเอกหนุ่มชื่อดัง เกรทวรินทรปัญหาการ จากที่ทราบกันว่า หนุ่มเกรทเป็นหนุ่มในอุดมคติของแจ็คกี้ มีโมเมนต์หวานหวานฮาฮาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแจ็คกี้ก็ได้โพสต์ภาพคู่หนุ่มเกรทโพสต์ผ่านอินสตาแกรม @JackieJackerline ซึ่งหนุ่มเกรทก็ส่งสายตามองแจ็คกี้ จนสาวแจ็คกี้ระบุแคปชั่นว่า สายตานั้นคือรักแหละต้องเป็นความรักแน่ๆ ทางด้านหนุ่มเกรทก็ได้คอมเมนต์ว่า อุ๊ย ในขณะที่หนุ่มเกรทโพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรมเช่นกัน @เกรท_rider10 ระบุแคปชั่นว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเจอกันวันนี้ 16.00 ใน @ch3+ นะครับ แฮชแท็กเอาสคริปต์มาเช็คซิ แฮชแท็กสคริปต์ไม่จัดถนัดนอกเรื่อง บอกเลยค่ะว่า มาแค่ภาพคู่แบบนี้ ก็ทำแฟนคลับแซวสนั่นไอจีแล้วจ้า